สวัสดีครับ เจอกับผมแม็กกี้นะครับ แล้ววิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอแรกของ RC Modify ในวิดีโอนี้ผมก็จะโชว์คุณผู้ชมพวกตัว body ที่ผม Modify มาแล้วนะครับ เราก็มาดูตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Drift Star Body นะครับ โอเคครับ เราก็มาดูว่าผมใช้อะไรบ้างนะครับในการทำไฟหน้าตัวนี้
Light.
มันก็จะมีพลาสติกใส พลาสติกสีดำ แล้วก็กระป๋องอลูมิเนียมนะครับ แล้วผมก็ใช้เทปติดพวกมันใส่กันนะครับ
Put them together.
ผมก็เจาะรูที่ตัวกระป๋องอลูมิเนียม แล้วก็พยายามทำให้มันเป็นกล่องไฟหน้าอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับตัว body ก็คุณผู้ชมก็ต้องตัดมันออกนะครับสำหรับตัวนี้ผมก็ใช้มีดนะครับตัดออก ที่ยากที่สุดก็คงจะเป็นเอาไฟหน้าใส่ให้มันถูกที่นะครับ แล้วนี่ก็คือวิธีการที่ผมใช้ในการติดตัวแบตเตอรี่ใส่กับตัว body นะครับ ผมก็ใช้ลวดตัวนี้แล้วก็ใช้เทปติดไว้ แล้วทีนี้ผมก็เอาลวดมัดตัวแบตเตอรี่แล้วก็เสียบแบตเตอรี่เลยนะครับ
There you go.
สำหรับคนที่ชอบทำอะไรพวกนี้นะครับ ตัว body ต่อไปก็จะน่าสนใจกว่านี้อีกนะครับ ก็นี่แหละครับ body ของ Drift Star ตัวใหม่นะครับ มันก็เป็นวิธีใหม่ที่จะทำให้ตัว body เนี่ยดูเจ๋งไปอีกแบบนะครับ แล้วนี่ก็คือวิธีการที่ผมใส่ไฟ LED นะครับ คุณผู้ชมก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าผมเนี่ยเอาไฟออกมาจากตัว body นะครับ ก็แทนที่ผมจะใส่ไฟที่ตัว body ผมก็เอามาใส่ตัวโครงรถแทนนะครับ ตัวนี้ก็มีโหมดไฟกระพริบนะครับ ซึ่งมันก็ดูเจ๋งเลยนะครับ เราก็มาดูใกล้ๆนิดหน่อยนะครับ มันก็ง่ายๆนะครับ ผมใช้ลวด 1 เส้นนะครับ จากฝั่งนี้แล้วอ้อมมาถึงฝั่งนี้เลยนะครับ พยายามที่จะทำให้มันเป็นที่ห้อยไฟอะไรพวกนี้นะครับ ผมคิดว่าคุณผู้ชมก็คงจะเข้าใจกันแล้วนะครับ ตัว body ก็ดูเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะโชว์คุณผู้ชมนะครับ วิธีการตัดตัว body นะครับ แล้วก็ใส่หน้าต่างใส่ไฟหน้าทุกอย่างนะครับ ในวิดีโอต่อไป แล้วเราก็มาดูตัว body ต่อไปนะครับ ตัวนี้ผมก็ทำเหมือนกันนะครับกับตัว Drift Star ตัวที่ผมโชว์ไปเมื่อกี้นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมนะครับว่าคุณผู้ชมจะตัดตัว body แบบไหนนะครับ อยากให้มันดูเท่ดูสวยตามใจเลยนะครับ ก็เหมือนกับตัวแม่ Drift ตัวนี้นะครับ มันก็มีกันชนหน้าที่ไม่เหมือนใครนะครับ เรามาเปรียบเทียบความใหญ่กันนะครับ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามชม หวังว่าคงจะได้ไอเดียเล็กๆน้อยๆจากวิดีโอนี้ไป ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคน ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ